สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี เชือกทองคำ Channel ครับ ห่างหายไปหลายมื้อครับมื้อนี้กลับมาพาพี่พาน้องเข้ามาชม เป็นฝูงควายเด้อครับเด้อพี่น้องฝูงควายเลี้ยงแบบธรรมชาติครับควายที่ คุณแม่เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆหาก็พามาชม กะสิมีราคาเปิดให้นำหาพี่น้องเฮาผู้ใดสนใจครับ อยากได้ควายราคา
ขันมาฮอดก็
เกษตรกรเนาะแม่เนาะ
ก็เว้ากันมันก็ตกลงกันก็ได้
<laughs>
ของหมู่นี่
เอาเอาแม่ คุณแม่ซื้อว่างไหนแม่
ต้องหลอมกลุ่มนั้นจะอ่นปากกาสัง
ว่างไหนก็แม่ซื้อ
ท้องหลอมปากกาสัง
แม่ท้องหลอมปากกาสัง
จ้า
บ้านนี้อยู่บ้านไหนแม่
ขอยอยู่บ้านบัว
อยู่บ้านบัว
อืม
บ้านบัวนี่อันตำบลไหนครับ
ตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวงอำเภอ
เมียง
อำเภอเมือง
อืม
จังหวัดไหนแม่
ก็เมียง
เอาจังหวัดไหน
เมียงตัว
จังหวัดไหม
จังหวัดอ่ะ
ครับ
ก็จะมีอันจังหะอันวันแวงตัว
แม่อยู่จังหวัดใด
อยู่ร้อยเอ็ดนี่แล้ว
<laughs> จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
อืม
เอาสิบ้านบัวตำบล
วัดตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวงอำเภอ
อำเภอเมียง
อำเภอเมียงจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดโอเค
แน่ที่ให้ว่างได้
เอาบ้านนี้เบอร์โทรนี่แม่จื่อได้บ่ เบอร์โทรแม่จื่อได้บ่ครับ
แต่ว่าเขียนไว้อยู่
เอาสิเดี๋ยวอัน เบอร์โทรแม่นี่เดี๋ยวสิขึ้นให้ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิขึ้นให้ แต่ว่าแม่เพิ่นก็จำบ่ได้เพิ่นเขียนไว้อยู่เดี๋ยวทางช่องเฮาขึ้นให้ แม่อยู่นี่ ขายได้ราคาขายทุกตัวเนาะ
ขาย
ขายทุกตัว
อืม
บ้านนี้อันมีควายอยู่นี่ยักตัวครับแม่
ทิพกว่าตัวผมแล้ว
สิบกว่าตัว
ทั้งลูกมันไหม
อันแม่เลี้ยงมาโดนเราไปครับ
โอ้ยจังว่าอายุเจ็ดสิบแปดปี
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดปี
จ้า
บ้านนี้อันเลี้ยงมานี่จักปีแม่
เลี้ยงเต้าพุ่นแล้ว
ตาใดแม่
เต้าออกลูกออกเต้ามาก็มาอยู่ทงก็เลี้ยงไว้โชคดีละ
<laughs> โอ้นี่ครับพี่น้อง
มือรุ่นกันที่เขาไปหาพุ่นละ
อันนี้คือติดถนนใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
นี่เราทันไง
เส้นนี่เด้อครับพี่น้องเส้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ดมหาจังหารครับนี่ จากนี่ไปนี่ก็สิจังหารนะครับนี่นาคูโบตาจังหาร คูโบตานี่ เส้นร้อยเอ็ดไปจังหารครับปั๊มปตทอยู่นี่แหละครับ ไอ้แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่ก่อนแม่
เจ็ดสิบแปดปี
เจ็ดสิบแปดปีป้าดแม่เลี้ยงควายสิบกว่าตัว
ก็ขายไปนั่นก็เจ็ดด้วยแต่ว่าขายหลายคนแล้ว
แม่นบ่ อันนี้แม่อันมันมีแม่เข้าแม่รักอยู่นี่หลายตัวบ่
แม่เข้าแม่รักมันใหญ่มาแล้วคนมามักก็ขายไปเอาลูกมันไว้
โอ้ โอ้คัน
เออ
ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดมักตัวใด
เออ เออ
มักตัวใดคันใดราคาขายเบิด
เออนั่นละ
โอ้ เอาแม่มันมันได้ดีบ่เลี้ยงควายนี่มันพอได้บ่
เอา มันก็เจ้าหน้ามันก็เฮ็ดของจังซี่เนาะ
โอ้นี่เป็นอาชีพชาวนาเนาะ
เออเออเกิดมาเป็นเจ้าหน้าดำหน้าปีนี้ไม่ได้เฮ็ดซ้ำน้ำท่วม
เข้าเกิดมานี่เป็นชาวนา เอาน้ำท่วมแล้วบ่แม่
มันมีน้ำมันดำบ่ได้ อื
<laughs>
ม
พี่น้องครับกะ ควายอยู่นี่นะครับเป็นควายที่ เลี้ยงแบบบ้านๆก็เป็นควายเขตบ้านๆเฮาแหละครับพี่น้อง พอดี คุณแม่เพิ่นเพิ่นมีธุระว่างหันเพิ่นว่าแม่ขอโตพอดีแม่มีธุระ บักหลาทายเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เอาให้บักหลาทายเชือกทองคำทายเลย อยู่นี่ควายอยู่นี่เพิ่นขายทุกโตเด้อครับพี่น้อง กะสิทายให้เบิ่งเป็นเบื้องต้นละกันครับ ส่วนว่าข้อมูลผมก็บ่มีนะครับเด้อ ส่วนว่าตนโตก็สิให้เบิ่งไป เบอร์โทร เดี๋ยวช่องเฮาอยู่ขึ้นให้แล้วก็อยู่ใต้คลิปครับ อยู่ใต้คลิปก็มีครับ อ่าอยู่นี่ก็สิเป็นราคา หลักหมื่นครับควายหลักหมื่นอยู่นี่ ควายเกรดบ้านๆถ้าพี่น้องสนใจ หม่องนี้เพิ่นเลี้ยงอยู่ หม่องเลี้ยงเพิ่นก็คืออยู่ ติดถนนใหญ่เลยครับเส้น จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดมาอำเภอจังหารครับ เข้าจังหารแล้วก็ไปทางบ้านบ่อไปทางกาฬสินธุ์ครับ เอาเอาเป็นว่ากะ ฝากพี่น้องใส่กดไลค์กดแชร์แน่เนาะ ข้อมูลบ่หลายก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้อง อยากให้เบิ่งเป็นโตโตไปครับ อันนี้ก็เบิ่งแล้วสิแม่นแม่ แม่สาวแหละครับ แม่สาว นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ เพิ่นก็ว่าขายทุกโตแหล้วครับมื้อนี้คันได้ราคากัน เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับน้องอยู่นี่ ราคาอยู่นี่เท่าที่ถามบ่มี บ่ถึงแสนนะครับเป็นราคาหลักหมื่นนี่แหละ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็จัง โทรหาเพิ่นครับกิ่งกลางโทรถามยายเพิ่นเบิ่งคุณแม่เพิ่นเบิ่งครับ เบิ่งครับต้นโตควายอยู่นี่ หลายโต เทิกหน่อย เทิกเบาประมาณ สองปี สองปีไปหาสามปีนี่หลายโตอยู่ครับอยู่นี่ อ่าอาจจะมีควายดอนนำก็มีครับควายเทิกดอน ก็มีคือกัน ครับเดี๋ยวยางไทย โอ้หมอนี่สิแม่นดอนบ่นี่ ดอนหรือดำนี่ นี่ดอนหน่อยครับดอนหน่อยนี่ ตัวนี้ดอน <laughs> อยากขี้ตมอ้อมล้อมเลยนี่ เอาเป็นว่าเป็น บรรยากาศมา ลงทงลงทาเบิงควาย แล้วกันเนาะ ราคาเพิ่นก็ว่าเปิดทุกตัวแล้วครับ หาสนใจอยู่นี่มีอยู่สิบกว่าตัวครับพี่น้อง อันนี้ โอ้ยางใส่กล่องได้เลยครับกับบ่บ่แคะไปไหนเด้ควายแบบบ้านๆนี่ เนี่ยควายหน่อยยางใส่เลยนี่ โอ้เพิ่นนี่หนาดีครับนี่ หนาดีครับควายดอนหน่อย คนนะ ผูหน่อยครับนี่ผูดอนหน่อย นี่อันนี้ก็แข้งขาดีครับ ควายบ้านๆนี่ละเกียรติบ้านๆให้พี่น้องได้เห็นครับ เดี๋ยวยางชม โอ้คุณยายเพิ่นหมานตัวผู้หลายเลยครับ เห็นควายผู้ทึกหน่อยหลายตัว นี่นะครับ อันนี้ก็ทึกหน่อยอีก <laughs> ผู้ใดที่เป็น นายฮ้อยได้ครับ หากำลังหาหมองใด เอาควายกะ หมองนี้มีหมองหนึ่งครับ คุณยายหลอม ยายฉลอมหรือว่ายายหลอมครับ นะครับนี่ก็เทิกอีกโอ้คุณยายเพิ่นหมานเทิกเนี่ยนี่ครับหมานควายเทิก ตัวนี้ก็เทิกครับนี่ เทิกหน่อย นั่นก็เทิกหน่อยอีกครับ อายุก็สิอยู่เกณฑ์ประมาณปีกว่าแหละครับ เขาก็ยาวเติบ บรรยากาศในมื้อแลงครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นควายสาวครับ นี่ตัวนี้ควายสาวหน่อย ก็บ่น้อยปานใดก็สิ เบิ่งแล้วก็สิประมาณเข้าสองปีครับ สองปีหรือสองปีกว่าๆแน่นี่ตัวนี้ นี่ครับ แต่ว่าถามไปแล้วราคาอยู่นี่ ก็ บ่แพงนะครับราคาบ่สูงราคาควาย เขต ราคาเกษตรกรเขตบ้านๆควาย ตีไปราคาเนื้อแหละครับสำหรับผู้ใดอยากหาควายราคาแบบ เบาๆเด้อครับเด้อพี่น้อง หม้องนี้เพิ่นพื้นที่กว้างครับเพิ่นมาเลี้ยงอยู่นี่ พู้นครับที่เพิ่นหม้องเลี้ยงควาย หลายครับ ตาเฝ้าควายนอนเฝ้าควาย ควายรุ่นๆควายน้อยรุ่นครับนี่ ข้อมูลบ่หลายขออภัย พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเด้อ โอ้บาดนี้ ได้แกล้งเรายางใส่เลยบาด <laughs> หัวหน้าเลี้ยงหนามาเลยครับ <laughs> โอ้ ผมใส่เลยบาดนี้ มาแต่ใส่เนาะอย่าว่าเด้อ นะครับมานี่มาเบิ่งแม่ครับแม่นี่ นะควายแม่นี่ก็ ประมาณร้อยสามสิบกว่าครับความสูงเบิ่งแล้วก็สิประมาณ ก็สิ สูสีร้อยสามสิบห้านี่แหละครับสำหรับควายแม่นี่ นี่ครับ ก็บ่รู้ว่าลูกตัวผู้ตัวแม่ ควายอยู่นี่น่าสิมีเลือดมูล่าผสมหลายโตครับ เบิ่งแล้วเทิงโตผู้โตแม่นี่ ค่อนข้างที่จะ มีเลือดของมูล่าผสมนำคือแม่นี่เบิ่งแล้วก็ เต้านมดำครับ เต้านมดำแต่ว่าเฮาเข้าใกล้บ่ได้ปานใด เลี้ยงธรรมชาติครับ หาครับ เอาเป็นว่าบรรยากาศ ยามมื้อแลง ลงทงลงทา <laughs> เชือกทองคำพา พี่พาน้องมา เบิ่งควายอยู่ใน ทงนาอยู่ป่าแต่ว่ากับป่าข้างทางนี่แหละครับข้างทางใหญ่ครับ หากินยามมื้อแลง กำลังส่วนยายเพิ่นคุยคุณแม่คุย โอ้ยแม่ฟ้าวเอาเลยบักหลาซั่นเพิ่นว่า นี่ครับมาเบิ่งอันนี้เป็นควาย ควายดอนนะครับบัดนี้ผูดอนครับ ผูดอน เดี๋ยวมาเบิ่งครับมีแม่อีกแม่หนึ่ง แม่ หมอดอนนั่นสิแม่นลูกสิแม่นลูกตัวนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับ แม่ผูดอนครับ ควายผูดอน กับควายแม่ ก็อยู่นี่เพิ่นก็เป็นควายบ้านเนาะ ก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดครับเบิ่งตา <laughs> ครับ นี่ครับเถิก เถิกนี่ก็ เพิ่นว่าปล่อยแล้วครับพี่น้องคุณยายเพิ่น นี่ครับเถิกดอนครับตัวนี้ เห็นแม่เพิ่นเว้าไว้บางหันก่อนเพิ่นสิไปผมถามไว้ แม่ว่าห้องนี้ประมาณเจ็ดหมื่นครับเปิดไว้อยู่เจ็ดหมื่น ผูดอนตัวนี้ครับ เพิ่นว่าเปิดไว้อยู่เจ็ดหมื่น นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายครับ เบิ่งถ่ายเบิ่งไข่ นี่ครับ <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้มันเลย <laughs> เจ้าของมันก็บ่อยู่ นี่ครับพี่น้อง เถิกน้อยครับ ก็ใหญ่เติบแล้วครับผสมพันธุ์ได้แล้วตอนนี้ แต่ก็เป็นควายเกรดบ้านๆนี่แหละครับอยู่นี่ เป็นอีกฝูงหนึ่งแม่มันมาเลี้ยงมากอะ ขายเบิดคันมีผู้ซื้อได้ราคากันก็ปล่อยไปเพิ่นว่า มักตัวใดมักแม่ใดมักผู้ใด ก็ปล่อยไปว่าซั่น มีเถิก โดยเฉพาะควายผู้น้อยครับหลายโตอยู่นี่ครับ ควายแล้วเล่าประมาณ สองปีสองปีกว่าสามปีนี่นะครับมีหลายโตครับ อ่าพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายไปขุน กับลองมาเบิ่งหม่องนี้ได้ครับ เบอร์โทรเพิ่นก็มีให้อยู่ครับเดี๋ยวจะ ลงไว้ใต้คลิปเด้อครับเด้อพี่น้องครับลงไว้ใต้คลิป เป็นบรรยากาศบ้านๆเนาะเป็นควายบ้านเฮาวิถีเก่าดั้งเดิม คนอีสานบ้านเฮาผู้เฒ่าเลี้ยงครับ เบิ่งครับ หม่องเลี้ยงเพิ่นก็โอ้กว้างขวางครับ เบิ่งแล้วก็เป็นวิถีที่ ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ วิถีบ้านๆ ตากับยายเลี้ยง <laughs> ปล่อยกินปล่อยเล่น แต่อยู่นี่สิมีเลือดมูลาผสมหลายโตครับเบิ่งแล้ว เป็นควายที่มี ความ ลักษณะของควายมูลาคือดำ แข้งขาดำตนโตดำ ตัวแม่ก็จะมีหัวนมดำเนี่ยครับ แต่ว่าหางยาวนะครับ มูลานี่ครับเบิ่ง หลายโตหางยาวครับ หางยาว พูนตัวพูนกับหางยาวครับ มูลา เพิ่นสิเด่นเรื่องหางหางเพิ่นสิยาวครับ นี่ครับ ก็เป็นวิถีบ้านๆฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตาม ช่องเชือกทองคำ Channel ให้นำเลยนะครับเด้อ หาอยากให้ไปเล่นน้ำก็โทรหาครับ <laughs> ให้เชือกทองคำ ไปเล่นไปยามไปเยี่ยม อยู่ คอกอยู่เฮือนอยู่ฟาร์มอยู่ไฮ่อยู่นาไปเบิดซุหม่องนั่นแหละครับ เบอร์โทรเชือกทองคำกับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ นี่คือเบอร์โทรนะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ กะคงจะเอาบรรยากาศพอสมควรเนาะ อยู่นี่เพิ่นขายทุกโตเปิดทุกโตได้ราคา กะมาบ่ยากครับ ออกจาก โต เมืองร้อยเอ็ดมาบ่ไกลครับ ออกจากเส้น บายพาสเลี่ยงเมืองมามาทางอำเภอจังหาร ทางจังหารทางที่ไปทางกาฬสินธุ์พุ่นล่ะครับอยู่นี่มีควายสิบกว่าโตว นะครับอยู่นี่ กะ เอาเป็นว่าบรรยากาศพอสมควรเนาะสำหรับมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่ครับพี่น้องครับ ให้โชคดีให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มี ขายควายได้ ราคาเงินแสนเงินล้านทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจากลาไปแล้ว สวัสดีครับ